สวัสดีครับ กิ๊ก บางปะกง channel ครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับในการอัปเดตเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับในรอบสัปดาห์ครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมได้เช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะได้รุ่นไหนกันบ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับ เรามาดูองค์แรกกันเลยนะครับองค์แรกก็คือเป็นพระชัยรุ่นสายฟ้านะครับองค์นี้จะต่อแค่หนึ่งโค้ดนะครับซึ่งจำนวนสร้างเนี่ยก็จะตามปีที่สร้างเลยครับก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์ครับ จะแบ่งไปต่อเป็นสามโค้ดเนี่ยสักห้าร้อยองค์นะครับที่เหลือก็เป็น ที่จะต่อโค้ดเดียวนะครับผมองค์นี้เนี่ยได้ความสวยงามได้เนื่องจากผิวพรรณวรรณะเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราพบเจอทั้งพระกิ่งพระชัยนะครับผมก็จะเป็นผิวดำๆใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูแต่องค์ในคลิปเนี่ยครับจะออกผิวพรายเงินทั้งองค์นะครับแล้วก็ที่ก้นที่ต่อโค้ดด้านล่างเนี่ยครับจะยังเป็นผิวไฟแดงๆอยู่เลยครับซึ่งสภาพผิวพรรณแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะหายากมากเลยครับผม มาองค์ถัดไปนะครับคือพระปิดตามหาเสน่ห์เนื้อเกสรครับสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับผม จะแบ่งเป็นสองเนื้อนะครับคือเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรองค์นี้คือเป็นเนื้อเกสรนะครับและด้วยผิวพรรณวรรณะแบบนี้นะครับทางวงการนิยมเรียกกันว่าเนื้อยุคต้นครับก็คือจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะแก่ผงพุทธคุณนะครับไม่ได้แก่น้ำมันมากเท่าไหร่ องค์นี้ก็ถือว่าสภาพได้เป็นผิวเดิมๆนะครับพร้อมเลี่ยมทองอย่างดีครับผม องค์ต่อไปครับคือพระศิวลีพิมพ์สี่เหลี่ยมครับผมเป็นเนื้อเกสรซึ่งพระศิวลีพิมพ์สี่เหลี่ยมเนี่ยจะสร้างแค่เนื้อเกสรแค่เนื้อเดียวนะครับผมไม่มีเนื้อใบลานนะครับและจำนวนสร้างเนี่ยก็ตกประมาณ สี่พัน กว่าองค์เท่านั้นครับผมซึ่งผิวพรรณวรรณะแบบนี้นะครับแช่น้ำมนต์แบบนี้ปัจจุบันค่อนข้างจะหายากมากๆครับผมพระทุกองค์เนี่ยก็จะฝังตะกรุดเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งดอกนะครับทุกองค์นะครับผมอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่แต่ก็ต้องฝังตะกรุดนะครับผมอย่างต่ำหนึ่งดอกครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมาหลังยันตีนะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับแต่องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะนะครับสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับผมอันนี้ยึดตามตำรานะครับ ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาพอสมควรนะครับผมเนื่องด้วยเนื้อทองแดงกับเนื้อนวโลหะเนี่ยค่อนข้างจะแยกออกยากนะครับในบางเหรียญนะครับเพราะว่าผิวพรรณของเนื้อนวโลหะเนี่ยก็จะไปคล้ายๆกับเนื้อทองแดงในบางเหรียญนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยสังเกตไม่ยากครับคือต้องลงกล้องส่องดูครับดูพื้นผิวเหรียญเป็นหลักนะครับเพื่อนๆอย่าดูแค่สีเท่านั้นนะครับดูพื้นผิวเหรียญเป็นหลักนะครับผมก็ต้องดูกันดีๆครับว่าเป็นเนื้อนวโลหะหรือเป็นเนื้อทองแดงครับผม มารายการสุดท้ายเนี่ยครับผมสัปดาห์นี้ที่ผมเช่าเนี่ยก็คือเป็นตะกรุดเนื้อทองแดงครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับ ซึ่งตะกรุดเนื้อทองแดงเนี่ยครับผมจะสร้างน้อยมากๆครับสร้างน้อยกว่าเนื้อตะกั่วมากๆนะครับแต่ตามตำราเนี่ยไม่ได้แยกไว้นะครับไม่ได้ระบุไว้ว่าเนื้อตะกั่วสร้างกี่ดอกเนื้อทองแดงสร้างกี่ดอกนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยหลวงปู่อาจจะสร้างเรื่อยๆนะครับสร้างเรื่อยๆแต่ว่าเริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็คือเป็นปีที่ฉลอง อายุหลวงปู่ แปดสิบ ปีนะครับผม ดอกนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นขนาดสั้นกว่าไซส์ปกติทั่วไปที่เราพบเจอนะครับ จะอยู่แค่ประมาณ สอง เซนกว่าเท่านั้นครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีพระเหมือนในคลิปนี้ที่ผมลงไว้นะครับผมส่งมาได้เลยนะครับ ทางช่องทางติดต่อที่ผมให้ไว้ทุกคลิปนะครับผมแล้วก็จะย้ำตลอดนะครับว่าผมไม่ได้รับเช็คพระนะครับ ไม่ได้รับเช็คพระ ไม่ได้รับดูพระให้ใครนะครับผมเพียงท่านส่งรูปมาและพร้อมราคานะครับผมส่วนเรื่องที่เหลือเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ผมเองนะครับ ในการพิจารณาเก๊แท้หรือว่าจะเช่าหรือไม่เช่ายังไงนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ โปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ